นะครับว่าถ้าเราจะเลี้ยงวัวเราต้องมีใจรักนะครับ ถึงจะเลี้ยงได้ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปล่อยไว้ทิ้งไม่ดูแลมันก็ลำบาก สำหรับที่ลูวัวก็ดูวัววัวของลุงทุกตัวนี่ไม่ผอมครับ ขนาดหญ้าไม่มีนะครับ แต่เราต้องขยันก็ต้องมีใจรักและดูแลเขาให้
ครับ
ให้ดูดีให้ดีๆ ดูแลให้ดีๆ ให้เขากินให้อุดมสมบูรณ์
ครับ
ถ้าใจรักก็จะเลี้ยงวัวนะครับ แต่คิดจะทำแบบเล่นๆนะอย่าไปทำเลยครับ เพราะวัวทุกตัวมันแพง
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษมาพูดคุยกับคุณลุงประหยัดไปรับชมประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวของคุณลุงกันเลยครับ สวัสดีครับรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับผม
กับผมนายประหยัดหานบางครับ
ครับ
อยู่หมู่สอง ตำบลห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับอาชีพทำนากับเลี้ยงวัวครับผม
เลี้ยงวัวกับทำนา
ครับผม
เลี้ยงมาตั้งแต่หนุ่มๆเลยแหละครับคุณลุง
ครับเลี้ยงมาแต่หนุ่มๆเลยครับครับผม
กี่ปีแล้วครับคุณลุง
ก็ดีตอนนี้ลุงก็หกสิบห้าปีแล้วครับผม
ตอนนี้อายุหกสิบห้าปีแล้ว
ครับผมหกสิบห้าปีครับ
ตอนนี้มีวัวกี่ตัวแล้วครับ
ตอนนี้มีงัววัวคอกโน้นก็สิบสี่ครับคอกนี้สิบเอ็ดตัวครับผม
ครับผม เป็นวัวพันธุ์อะไรครับคุณลุง
ครับพันพันลูกผสมครับ
ลูกผสมนะครับ
ครับผม
ทำไมถึงเอาวัวมาเลี้ยงด้วย
ก็เราก็ยามว่างเราไม่มีอะไรจะทำนะครับหน้าแล้งเราก็ต้องเลี้ยงวัวอาชีพเสริมคือเป็นอิสระของเราใช่ครับ สินค้าทุกอย่างที่เรามีมีจะตั้งราคาได้คือวัวครับผม
ครับเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อย
ครับคือคือคือเราทำนาทำขายข้าวขายปลาก็พ่อค้าก็ตีราคาให้เราใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เราเลี้ยงงัวพ่อค้าก็มาซื้อเราใครว่าลุงตัวนี้เท่าไหร่
อ่า
ไอตัวตัวนี้เราก็ว่า อ่าหมื่นหนึ่งหรือสองหมื่นหรือ พันสองพันเราก็ว่าได้ตกลงราคากันเองเอาเองนะครับผม
ครับ ก็ตัวนี้คือเราตั้งราคาได้
ครับแต่เราตั้งราคาได้แต่ข้าวตั้งราคาไม่ได้ครับผม
ครับ ตอนนั้น เวลาเราตั้งราคาไป ส่วนต่อรองก็อีกเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะ
ก็แล้วก็ก็เรื่องหนึ่งครับผม
ครับผม
พอใจทั้งสองแหละครับถึงจะจะตกลงขายได้
ครับ ครับ วิธีเลี้ยงของคุณลุงตั้งแต่เช้ายันถึงเย็นเนี่ยทำอะไรบ้างครับสำหรับวัว
สำหรับวัวนะตอนนี้มันน้ำมันยังไม่ยังไม่แห้งครับผม
ครับ
ตอนนี้ผมตื่นเช้ามาต้องไปหาหญ้าจากทุ่งนาครับทุ่งนาจากนาที่เขาเกี่ยวข้าวออกแล้วรถรถเขาเกี่ยวแล้วก็ผมก็ไปไปเขี่ยเข้ามาตากแล้วให้วัวกินครับผม
อืม
ฟางครับฟางครับฟาง
ครับ
ตากฟางครับ
แล้วทีนี้ มีหญ้าปลูกหญ้าให้เขาไหมครับที่นี่
ก็มีปลูกอยู่ครับอยู่นี่อยู่อยู่ตรงหนองนี่ก็มีครับหนองสระ
ครับ อืม
ทีนี้ก็อยู่อยู่อยู่ที่ที่ที่ไร่มีอยู่ครับป่าอยู่ประมาณสักห้าหกไร่
ครับ
อยู่
สำหรับปลูกหญ้านะ
ครับผม
โอ้ ปลูกหญ้าห้าหกไร่
ครับ
นะครับ ตอนนี้พื้นที่เลี้ยงทั้งหมดมีกี่ไร่ครับตอนนี้
แต่ตอนถ้าถ้าสมมติว่าน้ำมันแห้งนะครับที่ที่เราก็ปล่อยได้ครับเพราะว่าที่ทุ่งนานะเรามีมีสิทธิ์ไปปล่อยปล่อยปล่อยเลี้ยงไปตามตามตามไร่ตามนานะครับ
ครับ ครับ
ถึงหน้าเราดูที่เราทำนาเสร็จแล้วก็ต้องเอาอยู่ในในในคอกเลยครับไม่ได้ออกไปไหนเลย
ครับ อ๋อ
ครับไม่ได้ออกไปไหนแล้วหาหญ้าให้กินหาฟางต้องหาฟางแล้วหาหญ้ามาให้กิน
ครับ พื้นที่ทำนาตรงนี้เป็นของคุณลุงหมดเลยครับ
ครับผม
กี่ไร่ครับตรงนี้
ไอ้ตรงนี้มันอยู่มีอยู่สิบไร่ครับ
สิบไร่ ตอนไปไปเลี้ยงได้เนี่ย สามารถไล่ไปเลี้ยงที่คนอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับผม
มีค่าใช้จ่ายไหมครับตรงนั้น
ไม่ไม่ไม่ครับไม่มีครับ
เขาใจดีเนาะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับเขาใจดีครับเพราะว่า ตอนที่ว่าเรายังฤดูยังไม่ถึงทำที่นาทำนาเราก็ปล่อยวัวปล่อยควายที่ไหนเลี้ยงก็ได้ครับเขาไม่ว่ากัน
โอ้ที่นี่ก็ใจดีเนาะ
ครับเขาไม่อยากให้ไปกินเข้าเข้าสวนเข้าอะไรเขาก็พอครับ
โรคภัยไข้เจ็บเขามีอะไรบ้างคุณลุง
ไหนครับลูกอะไรลูกวัวเหรอครับ
สำหรับวัวใช่ครับ
วัวก็เป็นเขาเรียกอะไรลิมเป lumpy skin ครับ
ลัมปีสกิน
lumpy skin ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ฉีดยานะครับเพราะบางคนฉีดเยอะสี่เข็มห้าเข็มวัวก็ตาย
ครับ
ไอ้ของผมนี่มันเป็นปุ๊บผมบางครับผมไปหาไอ้ปศุสัตว์เข้ามา เข้ามาเข้ามามาดูเขาก็ฉีดเข็มเดียวผมก็ต่อไปเขาก็บอกว่าไม่ต้องฉีดเยอะเพราะว่างัวเราถ้ามันมันป่วยมันจะอ่อนแอไงถ้าเราฉีดยาเยอะยามันแรงวัวก็จะตาย
ครับ
ของผมมันมีอยู่ทั้งปีเนี่ยมันมี
อืม
lumpy skin อยู่มีอยู่สองตัว
สองตัว
ครับผม
ตายไหมที่นี่
ไม่ครับไม่ตายครับ
ไม่ตาย
ครับไม่ตาย
แล้วฉีดปีหนึ่งกี่รอบครับคุณลุง
มันไม่ใช่มันเป็นเราก็ฉีดครั้งเดียวเอง
อ๋อ
ครับตอนนั้น
คือถ้าเป็นก็ค่อยฉีด
ครับเป็นมาเท่าฉีดจากนั้นเราก็แบบว่าเออเราก็ฉีดยาบำรุงบ้าง
อืม ครับ
ฉีดยาบำรุงวัวให้มันไงมันเป็นอะไรเขาเรียกว่าตุกขี้กระตือกอ่ะขี้กระตือกพยาธิพยาธิ
อ๋อพยาธิ พยาธิ
พยาธิ
โอ้ ครับผม ก็วิธีเลี้ยงก็ไม่ยุ่งยากเลยเนาะ
ไม่ยุ่งยากครับมันลำบากหน่อยช่วงที่ว่าเราทำนา
ทำนา
เราต้องไปหาหญ้าที่อื่น
ครับ
ครับเราหาตัดหญ้าแถวแถวคันนานะครับมาให้กิน
อืม
แล้วก็เก็บเกี่ยวออกมาก็ประมาณเราก็หาเก็บฟางอย่างนี้แหละครับเก็บฟางมาที่ที่ที่ท่านเห็นแหละให้มันกินตอนนี้มันออกจากคอกไม่ยังไม่ได้เพราะว่ามันยังมีน้ำอยู่
ครับ ครับ อืมครับครับ
ต้องหาหาหาฟางแล้วหาหญ้ามาให้มันกิน
ตอนนี้ทั้งหมดมีกี่ตัวแล้วครับในคอก
ทั้งหมดก็ รวมแล้วก็ยี่สิบห้าตัวครับผม
ยี่สิบห้าตัวเลี้ยงกี่คนครับคุณลุง
สองคนกับยายนะครับ
สองคนกับตายายเลย
ครับผม
นะครับเลี้ยงไหวไหมยี่สิบห้าตัวเนี้ย
ก็ไม่รู้ไหวไม่ไหวก็ช่วยกันอย่างนี้แหละครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็ให้กินได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างก็ไม่ไม่ใช่แต่ว่าทำทำหาฟางให้กิน ไม่ได้ขาดระยะเลยครับ
หลักๆคือฟางเนาะ
ฟางครับช่วงนี้มัน ตามทุ่งนา น้ำก็ยังไม่แห้ง
ครับ
เราก็หาฟางให้กินทุลังไปก่อน
อืม
ถ้าน้ำแห้งแล้วหญ้ามันมีเราก็ปล่อยได้
อืมตอนนี้ปัญหาของคุณลุงก็คือพื้นที่
ครับผม
น้ำยังไม่แห้ง
ครับผม
ก็ต้องอยู่ที่ที่โนนที่สูงอย่างนี้ไปก่อน
ที่สูงหน่อยครับครับผม
นะครับ แต่ถ้าน้ำแห้งแล้วก็ปล่อยได้สบายแล้ว
ครับผม
นะครับ แล้วเรื่องตลาด เรื่องตลาดเนี่ยคุณลุงเอาไปขายที่ไหนครับที่นี่
ตลาด เขาพ่อค้าเขาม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 าซื้อจากจาก จากคอกเลยครับผม
ครับแค่โทรกิ้งไป
ครับ
พ่อค้าก็มาแล้ว
ครับผม
นะครับ ขายยากไหม
มันมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกครับจะอยู่ที่ที่ว่าเราตกลงกันแบบว่าเราก็ดูเนื้อเนื้อเนื้อตรงของวัวเนาะ
ครับ ครับ
เออราคาเท่าไหร่อ่าพอใจผมพอใจพ่อค้าเราก็ตกเราก็ซื้อกันได้ก
ค็รับ
ไปกันได้
อืมเราตั้งราคาเอง
ครับผม
ส่วนแต่ราคาต่อรองกันยังไงอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับ
นะครับ ถูก
ครับวัวถูก
วัวตอนนี้ช่วงราคาวัวถูก
ถูกถูกถูกมากๆเลยครับ
คุณลุงจะเลี้ยงยังไงดี
ก็เราก็ไม่ได้หัวอาหารเราก็ไม่ได้ซื้อครับผม
ครับ
เราหาหญ้ากับฟางให้กิน
อืม
แต่ตอนนี้เราก็งัวมันวัวมันถูกมากจริงๆนะครับ ถูกจริงๆแต่เราก็ก็ทำใจใช่ไหมนะครับ
ครับผม
ครับ
ท้อไหมวัวถูกเนี่ย
ท้อครับท้อครับผม
ท้อ
ท้อเพราะเพราะเราอยากให้วัวราคาคาแพงหน่อยแต่เนื้อทำไมมันแพงจังเลยครับ
<laughs>
<laughs> กิโลละสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยแต่วัวเราตัวตัวของเรามันมันถูกถูกจริงๆ
ครับ ครับ
ครับ
ตั้งแต่ที่คุณลุงเลี้ยงวัวมาเนี่ยจนตอนนี้อายุหกสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับผม
ได้อะไรจากวัวบ้าง
ก็ได้อะไรไอ้ไอ้เงินที่เราเลี้ยงวัวเนี่ยเราขายปีละสี่ห้าตัว
ครับ
แล้วก็ได้ขายอะไร ฝุ่นมันไปใส่ใส่ไร่ใส่นา
ครับ
ครับก็ได้ใส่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 นาแล้วครับ
ครับ
เราปีนี้เราทำนา เราก็ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยทำนาผมทำนายี่สิบห้าไร่
อืม ครับ
ผมใส่ปุ๋ยหกกระสอบปีนี้
หกกระสอบเอง
หกกระสอบ <laughs> ปีนี้ข้าวผลมันดีครับ
ปุ๋ยเคมีใช่ไหมครับหกกระสอบเนี่ย
จะครับครับครับเคมี
โอ้
หกกระสอบ
ครับ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้นี่แหละขี้ขี้วัวขี้ควายนะใส่
อืมครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนเนาะ
ลดต้นทุนครับผม
ปุ๋ยก็แพงทุกวันนี้นะ
ปุ๋ยก็แพง <laughs> ปุ๋ยก็แพงกระสอบพันละพันห้า
ครับผมไม่ไหวเนาะคุณลุงเนาะ
<laughs> ครับครับผม
ยังดีที่เรามีวัวแล้วเอาตรงนี้ไปใส่เขา
ครับผม
นะครับ นอกจากขี้วัวขี้ควายแล้วได้อะไรจากเขาอีกตั้งแต่เลี้ยงมา
ถ้าอะไรจากเขานอได้อะไรก็ได้ได้ที่เราขายได้ขายได้แล้วก็เราก็ไปใช้หนี้ใช้สินเพราะเราเราก็ลงทุนเนาะ
ครับ
เพราะว่าเรามีหนี้มีสินมาแต่ก่อนไง
ครับ
เออ
ตอนนี้หมดหนี้หมดสินยัง
ไม่ครับตอนนี้ยิ่งหนัก <laughs> เพราะว่าเราก็ อย่างนี้เราออกแต่ก่อนบ้านผมอยู่ข้างใน
ครับ
ทีนี้ออกมาปลูกสร้างอย่างนี้ก็เลยกู้เงินมาเราเราคนแก่เราจะเอาเงินที่ไหนเนาะ
ครับ
เราก็กู้เขามาปลูกบ้านปลูกอะไรอยู่ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรก็ค่อยทยอยใช้หนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปงั้นแหละ
อืม ก็ถือว่าเอาตรงนี้แหละใช้หนี้เขา
ครับ ครับผมให้รวยไม่รวยหรอกครับชาวนา
ครับ
ครับให้อยู่ตัวได้พออยู่ตัวได้
ก็มีเงินใช้หนี้ใช้สินเขามีใช้บ้าง
ครับผม ใช้มีใช้บ้าง อาชีพอาชีพเสริมลุงก็ออกไปวินตอน กลางตีสี่ตีห้าก็ออกไปวินอยู่สถานีห้วยทับทันได้ไม่ได้ก็ช่างออกมาก็เข้ากลับมาบ้านนี่ช่วงนี้ว่าจะไปพอดีลูกเอารถมาแล้วก็จะไปที่ไปไปพักผ่อนไง
อ๋อ ครับ
ไปคลายเครียดหน่อย อยู่พอเลี้ยง
ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะ
ครับดีกว่าอยู่เฉย
ปีปีหนึ่งคุณลุงขายได้เยอะไหมวัวที่นี่
ปีปีที่ผ่านมาผมก็ขายหกตัวก็ได้ประมาณสักแสนกว่าบาทครับผม
ครับ
ก็ก็ก็ตัวตัวหนึ่งก็ประมาณ หมื่นสองหมื่นกว่า
อ๋อ
ครับ
ครับ แล้วเป้าหมายในคอกในฟาร์มของคุณลุงเนี่ย เป้าหมายคิดในใจว่าจะพัฒนาหรือตั้งใจไว้ยังไงครับ
ผมก็คิดว่าที่ที่ที่นี้ถ้าว่าตัวไหนพอขายเราก็แบ่งขายที่ตัวเมียเราก็เอาไว้ทำพันธุ์
ครับ
เอาทำพันธุ์เอาลูกผสมลูกทำลูกเราไม่ต้องซื้องัวเข้ามา
ครับ อืม
ครับเพราะว่าเราเราเราต้อง ตัวตัวผู้เราก็ขายไป
ครับ
ที่มันพอขายเราก็ขายไอ้ตัวเมียที่ว่าดูตัวไหนสวยๆเราก็เก็บเป็นแพร่พันธุ์
ครับ
ครับ
เน้นขายตัวผู้เก็บตัวเมียไว้
ครับ ครับผม
นะครับ แม่พันธุ์บล็อกที่สวยก็เก็บไว้เอาไว้เป็นขยายพันธุ์ของเราไปเรื่อยๆ
ครับเราก็ มีแต่เราก็กับผสมเทียม
ครับ
ผสมเทียมตัวละพันเอาพ่อพันธุ์อยู่ในคอกครับปั๊บมันก็สายพันธุ์มันผสมกันมันงัวมันจะไม่สวย
ครับ เป็นเลือดชิดไป
ครับผม
นะครับ คุณลุงมีเปิดแบ่งราคาขายไหมที่นี่
ถ้ามีใครมาซื้อผมก็แบ่งขาย
อ๋อ
ครับ ถ้าพวกพวกเกษตรกรเขาอยากซื้อมาดูว่าเออตัวเมียนี้สวยแม่นี้สวยดีเนาะ
ครับ
เออตกลงราคาว่าสองตัวละสามหมื่นหรือสี่หมื่น
ครับ
เราก็ขายให้
วันนี้คนดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ คนอยู่ละแวก บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยนะครับ
ครับ
อยากจะมาดูมาขอแบ่งปันซื้อไปเลี้ยง มีเปิดแบ่งด้วยไหมครับ
มีครับผม
มีครับ พาผมไปชมราคาหน่อยตัวไหนบ้างที่จะเปิดแบ่ง
มามาดูเลยครับผม
นี่นะครับ มีอยู่สองโซนนะครับโซนโซนข้างนอกกับโซนข้างในเนาะคุณลุงเนาะ
ครับสองโซนสองโซนมาดู มาดูโซนนี้ครับผม
มาผมพาไปลง โซนข้างในนี้ก็เน้นแดง
ครับมีมีพันแดงหมดนะครับไอ้นี่ไอ้นี้ก็
ๆนี่
แม่นี้ผมก็ผสมแล้วครับทับผสมแล้วครับ
ครับครับ
นี่แม่แม่นี้ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
ครับผม
ขายไหม
แม่แม่แม่นี้ก็ผสมครับถ้าได้ราคาผมก็ขายครับผม
ครับ
ครับอันนี้ก็
คุณลุงตั้งราคาในใจไว้เท่าไหร่
ก็วันตอนนี้ก็ตัวถ้าสมมติว่ามันก็ตัวประมาณสัก สามหมื่นหรือสี่หมื่นบาทนี่แหละครับ
ครับ
ตัวแม่แม่สวยๆ
สามสี่หมื่น
ครับไอ้แม่นี้ก็ทับแล้วครับสมแล้วครับติดแล้วครับเนี่ย
อ๋อ ก็เป็น เป็นวัวไทยพื้นเมือง
ครับ
นะครับ ผสมหลอดไว้
ครับผม
มีใบมีหลอดหมด
มีหมดครับ
นี่นะครับ ก็ประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาท
ครับผม
ก็มายกก็อีกราคาหนึ่งเนาะ
ครับผม
เข้ามาคุยกันได้นะครับคุณลุง
ครับมาคุยกันได้ครับ
ก็มาดูที่คอกแล้วกันเนาะใครอยากจะมา
ครับผม
มาขอแบ่งปัน
ครับคอกผมอยู่ที่ทุ่งนาครับผมติดถนนสองสองหกครับอยู่ตลอดเวลาครับ
อยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับนี่ก็นี่ก็นี่ก็ท้องเนี่ยว่าลุง
ครับผม ครับท้องครับ
นี่ก็ท้องอีก
ท้องอีกตอนนี้อยู่อยู่ในนี้ท้องทับอยู่หกแม่หกตัว
โอ้
ครับ
แม่หกตัวเลย
ครับแม่หกตัวครับ
ท้องทั้งหมดเลย
ครับผม
โอ้แสดงว่าอีกไม่นานก็จะได้เพิ่มอีก
ครับผม
นะครับนี่นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ
ครับ
แม่พันธุ์
ตัวนี้ก็ทับหมดนี่ก็ทับไอ้โน่นสองตัวสามตัวนั่นก็ทับหมดเลยครับ
ครับครับ
มันมีแม่สาวอยู่ตัวหนึ่งที่ผมทับอยู่
สามถึงสี่หมื่นบาทนี่ก็คือหมายความว่าแม่ท้องใช่ไหมคุณลุง
ครับผม
โอ้ทุกคน
พร้อมที่
เอาไปก็ได้ลูกเลยนะครับ
พร้อมที่จะซื้อไปทำลูกได้เลย
เอาไปก็ลุ้นลูกเลยเนาะตัวผู้ตัวเมีย
ครับผมไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปซื้อตัวที่ยังไม่ทับมันรู้มันจะติดมันจะหมันหรือมันจะมีให้หรือเปล่า
นะครับ ครับผม
ไอ้นี้เรา
คุณลุงผมถามหน่อยหลอดที่ผสมตัวไปเนี่ยเป็นพันธุ์ไหนครับ
ผสมเลือดร้อยเลย
ผสมเลือดร้อยมีใบเดี๋ยวผมจะขอดูใบดูหลอดนะคุณลุงเนาะ
มีหมดครับ ครับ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 ผม
คืออย่างน้อยเกษตรกรซื้อไปเลี้ยง
ครับ
จะได้มั่นใจในพันธุกรรม ว่าตัวนี้เขาผสมเลือดร้อยไว้มีใบมีหลอดไหมนะครับ
ไอ้นี้ไอ้ไอ้นี้ก็ประมาณสามเดือนโอ้สี่เดือนเนี่ย
อืมครับ
นี่แม่ไอ้นี่ไอ้นี่เดือนสองยังไม่ถึงสามเดือนสองเดือนนี่
ครับครับ
ครับตัวเมียหมดนะครับนี่
โอ้ตัวเมียหมดนี่ก็ปล่อยไหมเด็กๆเนี่ย
ครับผม ครับ
หรือเก็บไว้ก่อน
ไม่ต้องเก็บให้มันใหญ่ก่อนครับ
<laughs> นี่นี่ก็ลูกเขาไหมวะนี่
ไอ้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 นี้ลูกไอ้ตัวนี้ครับผม
อ๋อครับนี่ก็ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับทับแล้ว
คุณลุงผมถามหน่อยเห็นท้องเยอะๆเนี้ยมีเทคนิคอะไรไหมครับให้เขาท้องเป็นตับกับสัตว์ไวเนี่ย
มันมันไม่มีเทคนิคหรอกครับเพราะวัวยายเขารู้ถ้าว่ามันจะขึ้นเราก็แยกออกจากข้างนอก
ครับ
อย่าให้ตัวอยู่ในในคอกมันมันมันทับผสม เพราะลูกมันจะไม่ไอ ไม่ใหญ่ครับ
ครับผมโอ้มานี่มามาดูครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์ณเดชน์นะครับ มีใบมีหลอดครบทุกตัวเลยนะครับนี่นี่นี่นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องใบเรื่องหลอดเลยเนาะ
เอาใหม่เพิ่มขึ้นลอง
นะครับนี่มีมีหลอดนะครับ เนี่ยของคุณลุงมีใบมีหลอดครบทุกคนนะ นี่นะครับ ก้ามปูฟาร์มนะครับ
เก้าหก
นี่เขาจะมีชื่อเห็นไหมครับทุกคนมีหลอดนะครับตัวนี้เป็นณเดชน์เนาะ ส่วนตัวนี้เป็น ซี วาย ศูนย์ เก้า หก พ่อดังแห่งยุคนะครับ อ่า เป็นของโชคเนรมิตนะครับ นี่นะครับก็จะมี มีหลอดนะครับ ครบเลย ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เป็นตัวอย่างของหลอดนะครับที่คุณลุงมีนะครับใครที่ซื้อไปที่นี่มีใบให้พร้อมเรียบร้อยเลย
ครับ ครับผมณเดชน์
สามถึงสี่หมื่นบาทแล้วแต่ตัวเนาะคุณลุงเนาะ
ครับผม
นะครับ คุณลุง ฝากบอกถึง คนใหม่หน่อย จะเข้ามาเลี้ยงวัวเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ่าผมอยากจะบอกนะครับว่าถ้าเราจะเลี้ยงวัวเราต้องมีใจรักนะครับถึงจะเลี้ยงได้ครับไม่ใช่ว่าปล่อยไว้ทิ้งไม่ดูแลมันก็ลำบาก
ครับ
สำหรับที่วัวก็ดูวัววัวของลุงทุกตัวนี่ไม่ผอมครับขนาดหญ้าไม่มีนะครับแต่เราต้องขยันก็ต้องมีใจรักและดูแลเขาให้
ครับ
ให้ดูดีให้ดีๆดูแลให้ดีๆให้เขากินให้อุดมสมบูรณ์
ครับ
ถ้าใจรักก็จะเลี้ยงวัวนะครับแต่คิดจะทำแบบเล่นๆนะอย่าไปทำเลยครับเพราะวัวทุกตัวมันแพง ครับผม
บอกพิกัดที่นี่อีกทีนะครับคุณลุง
ครับผม อยู่หนองซิมใหญ่ติดกับถนนสองสองหก
สองสองหก
ครับติดข้างๆลงเลยจากศรีสะเกษมาทางสุรินทร์ก็ผ่านลงศรีโตมี
นะครับ ครับ
ถ้าเราจะมาจากสุรินทร์ไปศรีสะเกษก็จะ เลยลงสีหอมสวยมานิดเดียวประมาณสัก สี่ร้อยกว่าเมตรนะครับก็จะถึง
ครับผม เดี๋ยวใต้วิดีโอนี้ผมจะปัก
ครับผม
Google Map ไว้ให้ จะได้มากันง่ายๆนะครับทุกคน
ครับผม
เบอร์โทรครับคุณลุงนะครับคุณลุง เดี๋ยวผมจะแปะท้ายคลิปวิดีโอนี้ให้ ใครอยากจะติดต่อซื้อขาย อยากจะมาดูตัวจริงนะครับ มาดู แม่ลูกนะครับ แม่ท้องนี่ผมบอกเลยว่าที่นี่มีท้องติดตัวไปทุกตัวเลยที่จะขายนะ
ครับผม
นะครับ มีใบมีหลอดครบเลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงนะครับ มากๆนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ต้องขอขอบคุณคุณลุงประหยัดมากๆนะครับ ที่ได้แชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงวัว หากท่านใดสนใจวัวของคุณลุงประหยัดนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรที่ได้ขึ้นให้ท้ายคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ